สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ Morningtalk SSN 11 นะครับ ก็สำหรับบอลไทยก็จ่อยๆนิดนึง
ใช่ โอ้โห
นะหลังจากที่ชุดใหญ่โดนไป 4นะ
ครับ แต่ชุดใหญ่โดนแบบ โอเค รับได้
โอเคบอลมันเขาอีกระดับหนึ่งก็ต้องยอมรับ
อันดับ 7 ของโลก อุรุกวัยแบบนี้
ใช่แต่ว่าเมื่อวานนี้ชุด U23
ครับ
ใช่ไหมเจอกับเวียดนามนะครับฟุตบอล
ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
ใช่
ซึ่งเข้ารอบไปแล้วนะแต่ว่าอันนี้มันแชมป์กลุ่มแล้วก็ศักดิ์ศรีไทยกับเวียดนามก็รู้กันดีนะฮะ
ครับ อืม ใช่แต่ผลมันออกมาไม่แหมมันเกินคาดไปเยอะเลย
4-0 นะใช่
ครับ
มัน โอ้โห นึกภาพไม่ออกล่าสุดที่แพ้ด้วยสกอร์
ฮะ
3-4 ลูกขึ้นไป
อย่าเพิ่งโทษว่าเป็นเพราะผมใส่เสื้อทีมชาตินะไม่เกี่ยวผมตื่นมานี่ก็คือบอลจบไปแล้ว
<laughs> โอเค โอเค
นะ
เราเข้าเวรดึก
ไม่ได้ดู
เราเข้าเวรดึก <laughs> เมื่อวานนี้เท่าที่อ่านความเห็นของแฟนๆบอลหรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
เขามองว่าสู้ไม่ได้จริงๆนะ
ครับ อืม
เวียดนามมาดีแล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ด้วยอย่างสุภชัยใจเด็ดก็ลูกนั้นก็ต้องใบแดง
ครับ
ก็ต้องยอมรับถือว่าเป็นบทเรียนไปแล้วกัน
อืม ครับสำหรับแฟนบอลที่อาจจะไม่ได้ตามข่าวฟุตบอลทีมเวียดนามมากนักผมบอกเลยว่าชุดเด็กเขาเอาจริงมาก
ใช่ครับ
เขาตั้งศูนย์อะคาเดมี่แบบจริงจัง
ถูกต้อง
แล้วจ้างโค้ชต่างชาติที่ฝีมือแบบระดับแบบชั้นนำเลยอะมาดูให้เลย
ใช่ใช่ ถูกต้องเลย
แล้วลงทุนตรงนั้นแบบเต็มที่
ครับ แล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมา
ใช่
ถ้าเราจะเห็นแฟนบอลในโลกอินเทอร์เน็ตของเวียดนามเนี่ย เมื่อก่อนนี้มันจะมีชุดหนึ่งที่สู้ไทยไม่ได้
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าที่ไทยได้ AFF Suzuki 2 ครั้งเนี่ย เขาบอกว่ารอเด็กอีกชุดหนึ่งของเขาขึ้นมาก่อนเขามั่นใจกับชุดนี้ขึ้นมามากแล้วแบบ
อืม ใช่
process สุดท้ายเนี่ย
<clears throat>
ณตอนนี้ในอาเซียนต้องบอกว่าเขาประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าเขาแชมป์ซูซูกิครับ
ใช่ อืม
เอเชียนคัพเพราะว่าเข้ารอบน็อกเอาท์
ครับ
บอลU23 อันนี้เขาประสบความสำเร็จ ถือว่าเป็นทีมที่ผลงานดีที่สุดในอาเซียนเหมือนกัน
ใช่ ครับแล้วเขาไม่ได้หยุดแค่ชุดนี้ด้วยนะเขาต่อยอดไปถึงชุดรุ่นถัดไปแล้วอะ
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง
อะคาเดมี่เขาวางมาเป็นแบบเป็นล็อกๆๆๆๆลงมาเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นมันจะต่อเนื่องมันจะไม่ขาด
ใช่
อย่างของเราเนี่ย เอาพูดตรงๆเลย พยายามวางเอโคโนเข้ามา แต่ผลงานยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะสำหรับชุดเด็กแม้แต่ชุดเดียวเลย
อืม ใช่ อืมเหมือนกับทำงานคนละไปคนละทิศคนละทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ต่อเนื่องแต่ของเขาเขาได้แล้วว่าเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ อืม
ทีมเนี้ยทำอันเนี้ยก็คือทำต่อเนื่องยาวเลย
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็จะเห็นว่าอย่างทัวร์นาเมนต์ทันเนียนทันเนียนคัพอะไรเนี่ยทันเนียนนิวเนี่ยเป็นสื่อของเขานะครับก็จะเชิญพวกทีมดังๆมาเตะกับเด็กเขา
ใช่ใช่
นะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ครับ
นะฮะก็เป็นโมเดลหนึ่งที่โอเคเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเราไม่น่าไปแบบไป ดูตามเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันน่าสนใจไงความจริงจังของเขาในการทำเรื่องเนี้ย
ครับ ถูกต้อง ทำไมเขากลับมาได้ล่ะตอนเนี้ย
อืม
มันน่าสนใจ แล้วเดี๋ยวปลายปีนี้เดี๋ยววัดกันใน AFF Suzuki ครับชุดใหญ่
ครับ
ถ้าไทยพลาดอีกเนี่ยถือว่าอันนี้ต้องยอมรับแล้วว่าเวียดนามเขามาดีกว่าในอาเซียน
ใช่
แต่ว่าเป็นโอกาสที่ได้เอาคืน เพราะเราเดี๋ยวจัดชุดใหญ่มาคืน
อืม เป็นฝ่ายตามหลังบ้างมันก็ดีมันทำให้พัฒนาตัวเอง
ครับ ถูกต้อง
มันทำให้ทีมตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
นะฮะอะก็เดี๋ยวรอดูกันสำหรับการเจอกันครั้งต่อๆไป นะครับเราไม่สามารถอยู่เฉยๆได้แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละโดนไล่ตามทัน
ใช่ ใช่ครับและจริงๆเราต้องควรไปก้าวอีกระดับหนึ่งแล้วให้ได้
ใช่แล้วทีมชุดใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันหมดยุคนี้ไปเนี่ย
อาใช่
ก็น่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงมาก
ครับ
มากๆเลยนะครับ
ต้องหลายๆฝ่ายช่วยๆกันนะครับเริ่มจากผู้ปกครองก่อนเลย
ครับ ถูกต้อง
นะฮะสนับสนุนลูกหลานให้แบบถูกที่ถูกทาง
ใช่
หนุนให้เต็มที่นะฮะแล้วมันจะมีหนทางไปเองนะฮะอ่ะมากันที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้นะครับทั้งยูโร
ครับ
2020 รอบคัดเลือกแล้วก็กระชับมิตรทีมชาติด้วยนะครับไปที่ยูโรก่อนนะฮะกลุ่ม
ใช่แล้ว
D ไอร์แลนด์เฉือนจอร์เจีย 1-0
ครับ
นะครับสวิตเซอร์แลนด์เสมอกับเดนมาร์ก 3-3
นำก่อน3-0
ตายแล้ว
นำก่อน3-0ในนาทีที่76นะครับ
ครับ
คือได้จากเรโมฟลอยเลอร์นาทีที่19ชาก้านาที66แล้วก็บริเวเอมโบโลนาที76
ฮะ ครับ
แต่หลังจากนั้น84เจอมาเทียสจอร์เกนเซน
อา
คริสเตียนโกรเชีย
ครับ
และก็นาที88นะครับและช่วงทดเจ็บ
อืม
เฮนริกดาวสการ์ด
อืม
ยิงประตูตีเสมอ
ครับ
เหลือเวลาแค่14นาทีโดน3ลูก
ใช่เดนมาร์กชุดนี้ผู้เล่นดังๆมีไม่เยอะมาก
ใช่ครับ
นะครับที่ดังๆก็คริสเตียนเอริกเซนพวกนี้แหละหรือว่าไอ้ยอร์เกนเซนนี่ก็เล่นมานาน
ต้อง ใช่
นะครับแต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้มีเรื่องค่าจ้าง
ครับ
ที่ตกลงกันไม่ได้
อืม
เรื่องว่าแบบ ค้างค่าจ้างนักเตะไม่จ่ายอะไรประมาณนี้จนแบบประท้วงต้องไปเอาทีมอะไรมาเล่นก็ไม่รู้นัดหนึ่งอะ
อา ใช่ๆ
นะฮะเออตอนนี้กลับมาแล้วแต่ว่า
ๆน่าจะเคลียร์กันได้นะอืม
อาจจะแบบพอโดน 3-0 ปุ๊บเราบอกเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่มให้ไหม
เออๆๆเอาหน่อยเอาหน่อย
<laughs> สู้ตายเลย
เอาหน่อยเอาหน่อย
เออนะครับกลุ่ม F นะครับมอลตาแพ้สเปน 0-2
โมราต้ายิง2ลูกเมื่อวานนี้จัดแบบ
ไอ้ยา
rotation นะครับ
ครับ
อืม
ก็เลยผลออกมาจุ๋มจิ๋มแค่เนี้ยเนาะคิดว่าจะชนะเยอะกว่านี้
ครับ ไม่ถึงไม่ถึง
นอร์เวย์เสมอสวีเดน 3-3 นะครับนี่ก็เสมอเยอะอีกนะครับ
ครับ
โรมาเนียชนะหมู่เกาะแฟโร 4-1
อืม
นะฮะส่วนกลุ่ม J อาร์เมเนียแพ้ฟินแลนด์ 0-2
ครับ
บอสเนียเสมอกรีซ 2-2 แล้วก็อิตาลีถล่มลิกเทนสไตน์ 6-0
ใช่แล้วครับฟาบิโอกวาเยร่ายิง2ลูก
ครับ
ไอ้มอยเซคีนของดาวรุ่งของ
ยูเว่
ยูเว่ยิง2นัดติดนะครับเกมนี้ก็ยิงอีกแล้วอืม
อีกแล้ว นะฮะแววมันดีแล้วคือมันเป็นนักเตะแบบ นักเตะผิวสีด้วย
ใช่
ซึ่งเรื่องกายภาพเนี่ยมันต่างจากนักเตะอิตาลีที่มีอยู่แล้ว
ถูกต้องถูกต้อง แล้วมันโชเคยดันบาโลเตลลี่จนดังมาแล้วนะ
ครับ
นี่มอยเซคีนก็ก้าวเป็นตัวจริง2เกมติดเลย
อืม
แล้วผลลัพธ์ดีด้วย
ครับอ่ะส่วนกระชับมิตรทีมชาตินะครับญี่ปุ่นชนะโบลิเวีย 1-0
ครับ
เกาหลีใต้ชนะโคลอมเบีย 2-1 นะครับราดาเมลฟาลเกามีหัวเสียด้วย
อืม ครับ
เขวี้ยงโอ้โหกระจุยกระจายอ่ะเพราะว่าแท็กติกของเกาหลีใต้คือถ่วงเวลา
<chuckles> อ
จนแบบทนไม่ไหวอ่ะ
ืม อืม
หัวร้อนนะฮะอ่ะไนจีเรียเฉือนอียิปต์ 1-0 ประตูเนี่ยได้ตั้งแต่8วิแรก
ครับ
ไนจีเรียได้เร็วมาก
8วินาทีแรกอะครับ
เออเขี่ยบอล8วิยิงเลย
ไม่รู้ยิงท่าไหนเดี๋ยวต้องไปหาคลิปดูเลย
แล้วก็ จบเลยแค่นั้นไม่ต้องอะไรกันต่อแล้วนะฮะกลับบ้านนอนได้เลยนะครับเซเนกัลชนะมาลี
ครับ
2-1 โมร็อกโกแพ้อาร์เจนตินา 0-1 นะครับได้จากอังเคลกอเรอา
ครับ อืม
ของแอตมาดริดใช่ไหม
ใช่
นะฮะแล้วก็มีสาธารณรัฐเช็กแพ้บราซิล 1-3
คือยิงก่อนนะเช็คดาวิดปาเวลกานาที37แต่ว่าบราซิลรัว3ลูกครึ่งหลัง
ครับ อืม
โรเบโตฟิมิโน่1ลูกแล้วก็กาเบรียลเชซุสที่เป็นสำรองนะอีก 2ประตูนะครับ
ครับ อูลูกที่ขึ้นนำ ยิงดีมาก
อืม
นะครับอลิสซงเบเกอร์นี่พุ่งไม่ถึง
ใช่
เกมนั้นลูกที่โดนนี่คือกองหลังเสียสมาธิ
ครับ
เหมือนติดประมาทยังไงก็ไม่รู้แล้วพอโดนไปลูกหนึ่งถึงจะตาสว่าง
ครับผม
ไปไล่บี้เขาคืนนะฮะอ่ะก็จบที่สกอร์เท่านี้สำหรับบราซิลนะครับมากันที่ข่าวในวงการฟุตบอลกันบ้างนะครับมีควันหลงจากเกมทีมชาติด้วย
ครับผม
มอนเตเนโกรนี่มีปัญหาเรื่องนี้มาตลอดสุดท้ายยูฟ่าก็ไม่ปล่อยเอาไว้เพราะว่ามันมีปัญหาเกมล่าสุดที่เจออังกฤษด้วย
ใช่ครับ ไปเหยียดผิว
เออ
ราฮิมสเตอร์ลิงคาลัมฮัดสันโอดอย
ใช่ซึ่งสเตอร์ลิงมันก็คงแบบอะไรอีกแล้วเนี่ย
ใช่โดนอีกแล้ว
เล่นในประเทศก็โดนออกมาก็โดน
ตอนนั้นโดนเชลซีนะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แฟนบอลเชลซีบางส่วนนะ
อืม ใช่ เออคราวนี้ก็มาโดนนอกประเทศอีกยูฟ่าเห็นก็เลยไม่เอาไว้นะครับสำหรับมอนเตเนโกรก็โดนตั้งข้อหาไปนะฮะ
ครับ มีตั้งหาหลายเรื่องด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องเหยียดผิวอย่างเดียว
ครับ
จุดพลุขว้างสิ่งของก่อความวุ่นวายขวางทางเดินบันได
เออ เออ ครับ ฮะ
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยว 16 พฤษภาคมนี้เนี่ยคณะกรรมการฝ่ายระเบียบวินัยและจริยธรรม
อืม
จะทำการประกาศบทลงโทษอีกครั้งหนึ่ง
อาจจะอยู่ในขั้นที่ว่าปิดสนาม
เป็นไปได้เตะโดยที่ไม่มีคนดูเพราะว่า
ในเกมเหย้า เออ
ไอ้เรื่องเหยียดผิวต้องเอาให้หนัก
หรือเกมเยือนก็ไปเล่นได้แต่ว่าห้ามแฟนบอลเข้าสนาม
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะมีแต่แฟนบอลทีมเหย้าอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันคือมันเป็นเรื่องที่กำจัดไม่หมดหรอก
อืม ครับ
เรื่องทัศนคติเนี่ยมันยาก
อืม
มันเหมือนกับ อาจจะดูเหมือนไม่มีจริงๆมันแค่กดเอาไว้แค่นั้นเองแค่ไม่พูดออกมานะ
ใช่ใช่มันมีหลายชาติก็ยังเหยียดผิวอยู่
มันพูดยากมันต้องเริ่ม
สเตอร์ลิงที่เขาบอกเขายิงแล้วป้องหูอ่ะเขาบอกทำแบบนั้นเนี่ยนี่แหละเป็นวิธีการตอบโต้ไอ้พวกเหยียดผิวได้ดีที่สุด
เออ อืม แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันหมดไปอะ
ยิงเขาจัดคืน อืม
มันต้องเริ่มตั้งแต่โอ้โฮตั้งแต่การเลี้ยงดูตั้งแต่เกิดเลยอะ
ใช่แนวความคิดอะไรแบบเนี้ย
ครับ
คือมันยังมีอยู่หลากหลายพื้นที่เนี่ยในอิตาลีนี่ขนาดทีมชาติเขามีนักเตะผิวสีนะ
อืม อืม
ยังรับกันไม่ได้คูลิบารี่ก็ยังโดน
ใช่
ตอนนั้นนะ
นะฮะเยอะแยะไปหมดนะครับทีนี้มาที่ข่าวดีของลิเวอร์พูลบ้างนะฮะเจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่าโจโกเมสหายเจ็บแล้วกลับมาซ้อมได้แล้ว
อ่า ครับ
นะฮะหลังจากพักไปเท่าไหร่อ่ะ15 สัปดาห์
15 สัปดาห์ใช่ครับ
นะครับล่าสุดก็กลับมาซ้อมได้แล้วแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะกลับมาแบบเต็มที่ได้แล้ว
อืม
นะฮะมีลุ้นลงเล่นช่วงท้ายฤดูกาลผมว่าได้ลงแหละนะครับรอสักพักหนึ่งนะฮะ
ครับ ข่าวดีนะได้เซนเตอร์กลับมาอีกแล้ว
ใช่ส่วนเจ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เจ็บหลังถอนจากทีมชาติเนี่ยคล็อปบอกว่ายังไม่แน่ใจ 100% ว่าจะพร้อมเจอสเปอร์หรือไม่แต่ดูๆแล้วเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกทีนึงว่าจะหายเจ็บเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ ใช่คือเขาบอกถ้าพรุ่งนี้เนี่ยแต่ซ้อมเต็มรูปแบบแล้ว100%อ่ะโอเคอย่างนั้นอ่ะมีลุ้นลง
พรุ่งนี้หมายถึงที่พูดเมื่อคืนนะ
ใช่
ก็คือหมายถึงวันนี้แหละงงไหม
ก็คือเออเออใช่ <laughs> เออ
หมายถึงซ้อมวันนี้ของที่อังกฤษ
ใช่
นะถ้าได้เต็มที่ก็โอเค
ถูกต้อง
ก็เป็นเรื่องดีนะครับ
ครับ
ส่วนฝั่งแมนยูไนเต็ดนะครับมีข่าวแทนที่จะมีข่าวซื้อเข้าตอนหลังดันมีแต่ข่าวขายออกนะฮะเมื่อวานนี้มีอะไรป็อกบา
เอาบ็อกบาก่อน
อาร์สบอกว่าจะขายป็อกบา
เออ
ไม่ใช่จะขายดิป็อกบาจะบีบ
บ็อกบาอยากไป
ให้ทีมเนี่ยปล่อยให้ย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดเพราะว่า
อยากอยู่ซีดาน
เพิ่งจะยาหอมไปว่าใครๆก็อยากไปเล่นที่นั่นนะครับวันนี้ London Evening Standard บอกว่าให้ยังไงก็ไม่ขาย
ตัดเลย คือมันเหมือนสองสื่อเนี่ยมันเล่นแง่กันอยู่นะ <laughs> สื่อสเปนเนี่ยก็หลายเจ้านะออกมาบอกว่าป็อกบาจะไปไรโอล่าจะช่วยแต่สื่ออังกฤษก็จะออกมาทิศทางเงี้ยว่าแมนเต็ดไม่ขาย
ฮะ ครับ ใช่
อืม
สื่ออังกฤษเนี่ยไม่ใช่สื่อเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยนะเป็นสื่อในลอนดอนด้วยนะ
ใช่ใช่ ครับ
ฮะบอกว่าให้เท่าไหร่ก็ไม่ขาย เพราะว่าป็อกบาเป็นตัวหลักที่โซชาจะสร้างนักเตะขึ้น
อืม ในอนาคต
โดยมี โซชาเป็นแกนนำนี่แหละในอนาคต
อืม แล้วอีกคนนึงมาคารัชฟอร์ด
ใช่แรดฟอร์ดก็เพิ่งมีข่าวกับบาร์เซโลนาคือ มันมีสื่อเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาวางเป้าหมายไว้3คนเบอร์1ก็คือลูก้าโยวิช
ครับ อ่า
เออ
ของแฟรงก์เฟิร์ต
ใช่นะครับแล้วก็เป็นอองตวนกริสมันแล้วก็มีมาคาแรดฟอร์ดเป็นตัวเลือกอันดับ3
จะเติมแนวรุกเติมกองหน้า
ใช่1ใน3คนนี้จะเอาไปเป็นตัวตายตัวแทนของหลุยส์ซัวเรสที่อายุเยอะแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุด
ครับ
London Evening Standard ก็บอกว่าก็เหมือนกันกับกรณีของมาคาแรดฟอร์ดคือให้เท่าไหร่ก็ไม่ขาย
จบนะฮะ
และตอนนี้ก็กำลังคุยเรื่องสัญญาใหม่อยู่ด้วย
ครับ
ซึ่งน่าจะเพิ่มจาก 45,000 ปอนด์เป็น 150,000 ปอนด์
สำหรับมาคารัชฟอร์ดนะฮะ
ใช่นะครับโอ้โหเล่นอย่างนี้ได้ 45,000 นะ
ต้องให้ต้องถึงแสนถ้าลินการ์ดเกินแสนนี่ก็ต้องเกินแสน
150,000 เนี่ย ใช่ นะฮะถ้าอเล็กซิส 500,000 เลย
<laughs> นี่ก็ต้องคนเกินแสนเหมือนกัน
นี่ก็ต้องเกินแสน
ใช่
นะครับอันนั้นก็คือเรื่องของป็อกบานะอันนั้นก็ตกไปนะครับสื่อก็ออกมาประมาณนี้ส่วนสโมสรถ้าถามเขาก็ต้องไม่ขายอยู่แหละ
ครับอ่ะ ถูกต้อง
นะครับขึ้นอยู่กับตัวนักเตะแล้วแหละว่าจะเอายังไงแล้วก็ไอเอเย่น
ครับ
เสียอ้วนนั่นด้วย
ผมเสริมนิดนึงแล้วกันเรื่องกองกลางมันมีจากสื่อสเปน
นะครับ อ่ะ ครับ
El Confidencial เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยกองกลางเรอัลมาดริดเนี่ยเล็งไว้2คน
ครับ
คือกลางตัวปั้นเกมก็คือป็อกบา
อ่า
กลางรับเนี่ยคือกองเต้แต่ว่าตอนนี้เรอัลมาดริดยอมรับแล้วว่า
อ่า ยาก
2คนนี้ยากอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนเป้าหมาย
อืม อ่า
กลางตัวทำเกมก็คือกลับไปหาคริสเตียนเอริกเซนใหม่
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจบซีซั่นนี้เนี่ยถ้ายังต่อสัญญาไม่ได้หรือสัญญาปีเดียว
อ่า
เสร็จแน่
อ่า
คุยง่ายเรื่องการดึงมาร่วมทีมใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ส่วนกลางรับเนี่ยกองเต้ยากแล้วเพราะว่าประกาศไปวันก่อนตามที่พี่ก๊อฟบอกว่าจะอยู่ต่อ
อืม ครับ
ก็จะไปเอาตองกีแอนดอมเบเล่
อืม
อีกหนึ่งกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเป็นกลางรับเหมือนกัน
ครับ ฮะ
จากโอลิมปิกลียงซึ่งตัวนี้ก็ต้องแย่งกับ
เออ
แมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่าชองมิเชลโอลาสเมื่อวานบอกว่ามีโอกาสมากที่สุดก็คือไปเล่นลีกพรีเมียร์ลีกเพราะว่ามีบางทีมยื่นข้อเสนอที่ดีเข้ามาให้ลียงพิจารณาแล้วสำหรับเอ็นดอมเบเล่นะครับ
ฮะ ใช่ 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 ผมแถมให้อีกคนหนึ่งเจอมาเหมือนกันสื่อสเปน
นะ ครับ
บอกว่าไม่ใช่สื่อสเปนน่าจะสื่ออิตาลีรู้สึกว่าจะเป็นตุตโต้สปอร์ตบอกว่าซีดานเนี่ยไปเป่าหูฟลอเรนติโนเปเรส
อ่า
ให้ไปดึงมิราเลมปานิก
อ้าวโหทีเด็ดนะตัวนี้
ไปดึงมาเลย
ได้ ครับ
ซึ่งผมคิดว่าเป็นไปได้สูงด้วยเพราะว่าปานิกมาเล่นกับยูเว่เผลอๆมันจะอิ่มตัวแล้ว
อืม ใช่
เล่นยังไงก็ไม่ได้แชมเปี้ยนลีก
ถูกต้อง
มาอยู่กับซีดาน
เอาแล้วอีกมุมหนึ่งต
มิสเตอร์แชมเปี้ยนลีกด้ว่ย
อให้ได้แชมป์ปีนี้ก็ยิ่งครบเลย
เออ เออ
โคปาอิตาเลียเซเรียอาเล่นในอิตาลีนานแล้วด้วยความท้าทายครั้งใหม่ก็น่าสนใจ
ครับ อืม นะฮะก็ได้เล่นกับโอ้โหได้เล่นให้ซีดานน่ะ
ใช่ใครจะไม่อยากเล่นนะ
นะ ใช่นะครับเผลอๆนี่เนี่ยเรายืนหนึ่งมาเหมือนกันนะครับ
เออมีหลายคนมีหลายคนนะ
อายุก็ช่วงแบบจะปลายอาชีพอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับอันนั้นก็คือเรื่องของป็อกบาแล้วก็ข่าวของเรอัลมาดริดนะครับ
ครับ
มากันที่อันเดเอเรราบ้างนะครับหลังจากที่มีปัญหาเรื่องต่อสัญญาไม่คืบหน้าสักทีนึงเจ้าเอเรราก็บอกว่าผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันก็เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารเขาคุยกัน
ถูกเขาบอกว่าเข้าใจที่มีข่าวแบบนี้เพราะว่าเหลือสัญญา 3 เดือนเองแต่ว่าผมอะยังไม่สนใจเดี๋ยวโฟกัสช่วงที่เหลือเล่นให้เต็มที่แต่ว่าที่เหลือให้เอเย่นจัดการ
อืม ใช่ อืม ใช่ ครับ
ไม่ว่าเรื่องจะอยู่ต่อหรือว่าเรื่องอาจจะพิจารณากับทีมอื่น
ใช่มีทั้งความสนใจจากสเปนมีทั้งเปเชด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
ล่าสุดมีทีมจากอังกฤษด้วย
ถูกต้องก็คืออาร์เซนอล
ครับของฟรีขอบอก
ก่อนนี้เปเช่บอกว่าจะเซ็น4ปี
ฮะ
ค่าเหนื่อย170,000
ครับ
ผมว่าด้วยสัญญายาวแบบนี้เนี่ยแล้วก็ค่าเหนื่อย170,000เนี่ย อาร์เซนอลนี้ต้องลุ้นหนักพอสมควรแต่ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้แต่ปัญหาคืออายุ
<chuckles>
29 อาร์เซนอลไม่ค่อยให้สัญญายาวกับนักเตะอายุขนาดนี้นะฮะ
ครับ
แต่ว่าเป็นรายงานจาก Daily Mail นะบอกว่าอาร์เซนอลสนใจอันเดเรราด้วยเพราะว่าก็หมดสัญญาแล้วก็อยากได้กองกลางเข้ามาเสริมอยากเติมมิดฟิลด์เพราะว่าเดี๋ยวแรมซี่เนี่ยต้องไปแล้วแน่ๆคนหนึ่ง
อืม ฮะ ใช่ ไม่ต้องปรับตัวด้วยพูดสเปนด้วย
ใช่ คุยกับเอเมรี่ง่ายเข้าใจรู้เรื่อง
นะฮะ เออ ครับ
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นยังไงแต่ผมว่ามีโอกาสที่อาร์เซนอลจะยื่นเพราะว่านักเตะ
อืม
free transfer อย่างเงี้ยชอบ
อืม
อันโตนิโอวาเลนเซียคนหนึ่งที่อาจจะเซ็นต่อเพราะว่าลิสไตเนอร์ก็มีโอกาสที่จะไม่ต่อสัญญา
ครับ อืมซื้อคนแก่แทนคนแก่เหรอ
ใช่ชอบแถวเนี้ยแล้วก็ใช้ได้แป๊บเดียวมิเกลซินแวสยังเคยเซ็นไปเลยที่ดู
<chuckles> เออนะฮะพูดถึงลืมบอกลืมพูดเรื่องนี้เลยเรื่องนักเตะแมนยูใช่ไหม
<laughs> ครับ
นะฮะพูดถึงวาเลนเซียแล้วก็มีลุ้นจะ
มีข่าวดีใช่ไหมฮะ
ลงเล่นเจอกับวัตฟอร์ดด้วยวันเสาร์นี้นะฮะไม่ใช่มีลุ้นจะลงเล่นหรอกคือหายเจ็บกลับมานั่นแหละ
กลับมามีชื่อ
ใช่มีหลายคนเลยนะครับเรียกว่ามากันพร้อมหน้าเลยทั้งมาคัสแรดฟอร์ดลุคชอเนมันยามาติดอองโตนี่มาร์ซิยาวเอริกไบยี่อันโตนิโอวาเลนเซียแล้วก็มาเตโอดาเมียนด้วยนะครับที่น่าจะกลับมาจากช่วงพักเบรกทีมชาติแล้วก็มีชื่อลุ้นลงเล่นกับวัตฟอร์ดส่วนโรเมลูลูกากูต้องเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะก็8คน
รอลุ้นกันนะครับ
นะครับ ใช่หลังจากที่ เซ็งมานาน นะฮะไม่มีตัวลงนะครับอ่ะจากเอเรราไป
<laughs>
แมนซิตี้ไหมจะมาจีน
จัดไปจัดไปฮะ เผื่อคนวางแผนไปดูได้นะไม่ไกล
ใช่เป็นการเปิดเผยจากพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้นะครับจะมาเตะเกมพรีเมียร์ลีกเอเชียโทรฟี่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมาแล้วปี
ครับ
2016 แล้วจะได้เล่นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ด้วยแต่สุดท้ายอด
ครับ
เพราะฝนตกหนัก
มีปัญหา
เล่นไม่ได้ตอนนั้นจะมาเตะที่สนามรังนก
ครับ
นะฮะก็ไม่สามารถแข่งได้แต่ล่าสุดก็มาอีกรอบแล้วนะครับกลางปีนี้มาแน่นะฮะก็จะแข่งที่นันจิงวันที่ 17 กรกฎาคมและเซี่ยงไฮ้วันที่ 20 โดยนอกจากแมนซิตี้ก็ยังมีนิวคาสเซิลเวสต์แฮมวูฟแฮมตันที่มีกลุ่มทุนโฟซุนอินเตอร์เนชั่นแนลจากจีนเป็นเจ้าของร่วมด้วยนะครับก็จะมาด้วย
เป็นสี่เศร้าทีมจากพรีเมียร์ลีกนะ
ใช่จะแข่งกันแบบมินิทัวร์นาเมนต์นะฮะก่อนหน้านี้ก็แต่ว่าฝ่ายจัดเขาก็กังวลเรื่องสภาพอากาศเหมือนกันเพราะมันจัดในหน้าฝน
ครับผม ครับ
นะครับอาจจะมีปัญหาจนทำให้ต้องเลื่อนแข่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็ต้องเช็คให้ดีดูให้ชัวร์เหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่นะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องของแมนซิตี้
ครับ
นะฮะสเปอร์มีอะไรไหม
สเปอร์มีเรื่องอีริคเซนที่บอกมาสักครู่เนี่ยแหละ
เออ
ก็มีโอกาสจะย้ายสูงเพราะว่าเขามองว่า สัญญายังตกลงกันไม่ได้สักทีแล้วผมว่าสุดท้ายมันก็เรื่องค่าเหนื่อยนั่นแหละ
เออ ครับ
ที่เราบอกว่าแรดฟอร์ด 45,000
อืม
อ่ะอีริคเซนก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เห็นค่าเหนื่อยแล้วตกใจอ่ะ
ฮะ
85,000 ปอนด์
ครับ
คือทีมไหนก็จ่ายให้ได้เยอะกว่าสเปอร์แน่นอน
85,000 นี่คือเพิ่มแล้วทีหนึ่งนะ
ใช่
อืม
แล้วเหลือสัญญาแค่ซีซั่นหนึ่งฤดูกาล
ครับ
ถ้าจบซีซั่นนี้ยังต่อไม่ได้ผมว่าย้ายแน่ และโกงราคาไม่ได้ด้วยนะ
อืม ครับแล้วสเปอร์ก็มีเรื่องสนามก็วุ่นวายเรื่องค่าตั๋วไม่เลิกแฟนบอลก็บ่นพอสมควร
ใช่ ใช่ก็อาจจะต้อง ครับ
นะฮะอ่ะมากันที่ อดีตนักเตะเชลซีบ้าง
อืม
นะครับดิดิเย่ ดร็อกบาจะกลับมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งหนึ่ง
จะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งมาเล่นให้กับทีมรวมดาราโลกขององค์การยูนิเซฟเจอกับทีมรวมตำนานของอังกฤษ
ครับ อืม
เป็นเกมที่ชื่อว่า Soccer Aid
นะฮะ
2019 เป็นเกมของเพื่อหาเงินเนี่ยช่วยองค์การยูนิเซฟนะครับองค์การยูนิเซฟเนี่ยก็จะระดมทุนไปช่วยเหลือเด็กยากไร้จากทั่วโลก
ครับ
ส่วนดร็อกบาเนี่ยเขามีมูลนิธิส่วนตัว
อืม
ซึ่งต้องน่าบอกว่าน่าชื่นชมนะครับ Daily Mail เขาบอกว่าให้เงินสนับสนุนเนี่ยจัดทำคลินิกรถหัวใจเคลื่อนที่ก็คือเป็นรถคันใหญ่ๆแล้วเป็นคลินิกในตัวที่สามารถเข้าไปใน
ครับ อ่า
พื้นที่ยากไร้ได้อะไรแบบเนี้ย
ชุมชนได้ พื้นที่ที่แบบเดินทางลำบากสำหรับแบบ
ถูกต้อง
การไปตั้งศูนย์อนามัยอะไรประมาณนั้น
ใช่แบบทีเดียวดูโรคหัวใจได้เลยแบบนั้นแล้วก็สร้างโรงเรียนแห่งใหม่จัดหาคอมพิวเตอร์ให้โครงการศึกษาต่างๆที่ต้องการนี่คือสิ่งที่ดร็อกบาทำแล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยมาจับมือยูนิเซฟแล้ว
อ่า ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นไอการทำการกุศลของนี้มันจะยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพราะยูนิเซฟเนี่ยมีเครือข่ายทั่วโลก
ครับ อืม
แล้วก็มีเป้าหมายคือการช่วยเด็กยากไร้อยู่แล้ว
อืม
และแน่นอนเขามีความสุขมากๆเลยที่จะได้กลับมาลงเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องการกุศลแล้วก็แน่นอนกลับมาเล่นให้เชลซียังไงก็เล่นที่สนามเชลซีเนี่ยยังไงเขาก็
ครับ อืม
happy เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี
ครับ
2015 นะครับ
เฮ้ยนี่อาจจะเห็นเบคแฮมนะ
อืม
เพราะเบคแฮมก็เป็นหนึ่งในทูตของยูนิเซฟเหมือนกัน
ใช่ๆเป็นไปได้ผมว่า
ก่อนนี้เคยจัดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดใช่ไหมแล้วตอนนั้นเบคแฮมก็เล่นด้วย
ครับ ถูกต้องนี่เป็นครั้งแรกที่จัดที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในรอบ 13 ปี
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะจัดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นแหละ
อืม
ในอังกฤษนะครับแล้วก็ 16 มิถุนายนเรารอดูนอกจากนักเตะอดีตนักเตะชื่อดังแล้วจะมีพวกคนดังด้วยเกมนี้นะครับ
ครับ เนี่ยข้อดีของนักเตะแอฟริกันอย่างหนึ่งนะก็คือพวกเขาเนี่ยจะทำอะไรเพื่อสังคมเยอะมาก
ครับ ใช่
คือพอรู้ว่าคือตอนเด็กเนี่ยตัวเองลำบากพอโตขึ้นมามีเงินมีทองใช้อะไรเงี้ยเขาก็จะคืนสู่สังคมจะเอากลับไปพัฒนาบ้านเกิดคอยช่วยเหลือนู่นนี่นั่นพวกนี้ขอให้บอกเขาพร้อมให้ตังค์หมดตลอดเลย
ครับ ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องแล้วเห็นดร็อกบาทำนี้ดูรูปแต่ละรูปนี้คือไม่ใช่เงินน้อยๆอ่ะ
ครับ
คือรถคลินิกนี่เป็นรถขนาดใหญ่ที่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ครบ
อืม ครับ
ตรวจหัวใจได้อะคิดดูมันต้องขนาดไหนอะฮะ
เออ อะไรอย่างง่ายๆจอห์นโอบีมิเกลของไนจีเรียอย่างเงี้ยสมาคมฟุตบอลไนจีเรียมีปัญหาไม่มีตังค์อ่ะผมออกให้
ครับ อืม ช่วยให้เพราะเขาเป็นคนมีรายได้
ค่าเดินทางอะไรนู่นนี่นั่นพาทีมชาติตัวเองไปแข่งอะไรเงี้ย
เออดี เจ๋งมากเจ๋งมากเออ
เออ นะฮะ
หลายๆคนนะสำหรับนักเตะแอฟริกัน
ใช่นะครับอ่ะมาที่เรื่อง
ครับ
VAR ในพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็มีนักวิเคราะห์ด้านเทคนิคของเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็แสดงความเห็นว่าผู้จัดการทีมบางคนเนี่ยน่าจะเริ่มศึกษากันแล้วว่าสามารถจะใช้ประโยชน์เรื่องนี้ยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันใช้กันทั่วโลกแล้ว
ครับ เดี๋ยวซีซั่นหน้าก็น่าจะมาใช้แล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องรับมือไว้พอสมควรนะครับ แล้วก็เชื่อว่า ฤดูกาลหน้าเนี่ยสนุกแน่ เพราะว่าต่างคนต่างก็ศึกษามาเป็นอย่างดี
ครับ อืมๆ
นะครับสำหรับเรื่อง VAR
ครับดีดีดีต่างฝ่ายต่างศึกษามา
ใช่
ฝ่ายจัดก็เตรียมความพร้อมให้พร้อมที่สุดส่วนฝ่ายที่จะได้ประโยชน์
อืม อืม
ก็เตรียมตัวให้พร้อมและว่าจะ
อืม
ใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ยังไงนะฮะ
ครับ แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับผู้ตัดสิน
ครับ
<chuckles> ว่าจะใช้แบบไหนใช้ยังไง
อย่าเป็นแบบอิตาลีแล้วกัน
ผมบอกแล้วว่าให้ใช้แบบ challenge ไปเลย
เออยังไม่มีลีกไหนทำนะใช่
ขอดูไปเลย ใช่
ผมเห็นด้วยอันเนี้ย
อืม ก็ให้ไปดิทีมละ2ครั้งอะไรก็ว่าไป
ให้โควต้าไปเลยเอาจังหวะที่คุณมั่นใจว่าคุณได้อะคุณค่อย challenge
อ่า อืม ใช่
อืม
นะ จะได้ไม่มากังขาอะไรกันอย่างนี้
ใช่ไม่งั้นก็ดุลพินิจของผู้ตัดสินอยู่ดีนะฮะ
นะครับ มันไม่ประสบ
อย่างไทยลีกก็หยุดใช้เนี่ย
ฮะ
สัปดาห์นี้
หยุดใช้ไป
มันก็เพราะว่าใช้แล้วยังไม่พอใจกันอยู่นะ
ส่วนข่าวอัปเดตอาการบาดเจ็บของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ
ครับผม
เจ้าโดพูดวันก่อนว่าไม่หนักนะฮะวันนี้ยูเว่ก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะครับบอกว่าพาไปตรวจเช็คอาการเรียบร้อยแล้วที่โปรตุเกสผลออกมาก็บอกว่าเจ็บเล็กน้อยที่ต้นขาขวา
แสดงว่าเขาระวังตัวเองด้วยเพราะเขาเป็นคน
ใช่
ยกมือขอเปลี่ยนเองเลย
คือรู้ว่าแบบอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ห้ามฝืนห้ามฝืนนะ
ป้องกันไว้ก่อน ครับผมนะฮะก็เป็นข่าวดีไปนะฮะส่วน
ครับ
บาเยิร์นมิวนิกก็เดินหน้าปรับทัพครั้งใหญ่ต่อเนื่องนะครับแต่ข่าวมันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะฮะบอกว่า
ใช่ครับ
ลูก้าแอนนองเดสเนี่ยตกลงเรียบร้อยแล้วจะย้ายไปบาเยิร์น
เซ็นสัญญา6 ปีค่าตัว85ล้านยูโรเป็นค่าสัญญานะครับ
ฮะ
ค่าเหนื่อยปีละ13ล้านยูโร ก็เขาบอกว่าที่เอาแอคนองเดสเนี่ยและยอมทุ่มขนาดนี้เพราะว่าแอคนองเดสเนี่ยตอบโจทย์2ตำแหน่งเลย
ครับ
คือเซนเตอร์เนี่ยจะเอามาเป็นตัวจริง
ฮะ
เล่นได้อยู่แล้วนะครับแทนเยโรโมเต็งส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยเวลาดาวิดอาราบาเจ็บเนี่ย
อืม
ไปขายควรเบนาร์ดเนี่ยเพราะฉะนั้นมีตัว support คราวนี้แอคนองเดสมาก็
ครับ
support ได้ด้วย
ใช่หรือว่าจะปรับแผนเอาอาราบาไปเล่นตำแหน่งอื่นซึ่งมันเล่นได้ทุกตำแหน่ง
ถูกต้องกองกลางปีกเล่นได้หมด
ก็เอาแอนนองเดสขยับไปยืนซ้ายได้
ถูกต้องครับ
นะฮะก็ประมาณนี้ส่วนโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ บอแบนะฮะไม่มีนะ
ไม่มีเหงาหน่อย
ไม่ต้องไปหาดู <laughs> มีแต่บอลอะไรก็ไม่รู้
ร
นะครับ
อสุดสัปดาห์นี้แล้วกันพรีเมียร์ลีกกลับมานะฮะ
ครับ
ให้ติดตามกันนะครับ เรียบร้อยนะ ครับมาดูที่คอมเมนต์
มาดูคอมเมนต์ดีกว่า
แล้วก็ยอดแชร์นะฮะ
ครับผม
เมื่อวานนี้ยอดไลค์กลับมาเกิน100อีกครั้งหนึ่งหลังจากซบเซาไปประมาณ2วัน
ฮะ
เอาที่คุณกรณ์วิทย์ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อคืนไทยสู้ได้ดีนะอย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์เต็มๆ
ฮะ
อันนี้หมายถึงเจอกับอุรุกวัยถูกไหม
เออๆชุดใหญ่ชุดใหญ่
ครับ ชุดใหญ่นะครับคุณสมบูรณ์เอี่ยมสะอาดทีมชาติไทยมาถูกทางแล้วครับแต่นายกมาไม่ถูกทางครับผมไม่รู้
ครับ นายกอะไรอะ
นั่นแหละผมก็เลยต้องเสียงเบาลงหน่อย
สมาคมผู้ขายสุกรอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะทางนั้นนะฮะครับครับ <laughs> คุณกรณ์วิทย์ยังเป็นคนที่มีความสม่ำเสมอและคงเส้นคงวาเช่นเดิมนะครับกับภาพกิฟต์คราวนี้เป็นอะไรเนี่ยอีเรนเพิ่งเดบิวต์วงใหม่ไป
ครับ เออ
Everglow อะฮะ
ป้ายยาทุกวันเพิ่มมาเรื่อยนะ
ป้ายยาทุกวัน นี่ผมจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> คุณกรณ์วิทย์แนะนำใครบ้างแต่ดีครับเป็นสีสันนะฮะแล้วคุณภูสิทธิ์ก็บอกว่าโหมาหวังอี้เหรินเลยเล่นตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับคุณกรณ์วิทย์เสียดายหลุดไปตอน
ครับ
Produce 48 แต่ตอนนี้มีแต่คนจับตามองคือ Damage รุนแรงมากเดี๋ยวผมลองกดกิฟต์ดูสิ
ครับ
โอ้โห ดีจริงครับ
ครับ
ดีเอาผมต้องไปคอมเมนต์อื่นแล้วนะฮะ
ฮะ
คุณสุชานุพงศ์นะครับบอกไทยแพ้เละเลยไม่เป็นไรครับถือเป็นประสบการณ์ครับ
ครับผม
คุณทามฮอปดิเซมเบอร์จากเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่นับเดวินดับเขาเชียร์แบล็คเบิร์นโรเวอร์ไงงั้นขอเป็นมอร์เทนกาสพีเดอร์เซนครับ
อา เฮ้ยดี
คนนี้พลิ้วแล้วเข้ามาดี
เบ็คแฮมเดนมาร์กใช่ไหม
ดีแล้วชอบยิงประตูใส่ทีมใหญ่แบบแสบๆอ่ะ
เออ ทรงผมมีช่วงหนึ่งทรงผมเหมือนเบ็คแฮมเลย
ครับ
ตอนที่ไว้ผมทองที่สั้นๆท่ายิงก็คล้ายถึงแม้ว่าไอ้
แล้วก็มี skinhead ด้วยช่วง ได้แต่ว่าเท้าซ้าย
มอร์เทนคัมนี่เท้าซ้าย
Norwegian นะ
เออ
ผมเชื่อว่าถ้าคนเล่น FM เมื่อก่อนต้องซื้อตลอด
ครับแบล็กเบิร์นจริงๆก็มีตัวต่างชาติ ดีๆหลายๆคน
หลายคนหลายคน
แต่คือมันมาดีช่วงที่ทีมมันตกลงไปแล้วไง
ตูกาย
เออ
กองกลางอ่ะที่ยิงไกลเก่งผมพูดชื่อถูกใช่ไหมฮะ
เออ อืม
อันนี้ก็ใช้ได้นะฮะ
ตูกายหรือตุนกาย
หรือตุนกาย
ตุนกายซาลี่เหรอไม่ใช่ใช่ไหม
ตุนกายซารี่นั้นโบโร
เออ
ตูกายที่แก่ๆหน่อยเล่นกองกลางถ้าผมพูดชื่อไม่ผิดนะฮะ
เออ เออ
แบทฟีเดลไงอยู่ทีมตั้งนาน
ครับ
คุณสุชานุพงศ์นะครับบอกว่าเด็กๆช่วยลุงซารี่ไปก่อนนะจบฤดูกาลค่อยว่ากัน
ฮะ
ทีมโดนห้ามซื้อขายก็เป็น <laughs> ภาพงานเพลงชุดของซารี่นะ
ครับ
<laughs> ภาพนี้เห็นทุกทีเห็นที่ไรฮาทุกทีเลยนะฮะ
อืม
คุณสุชานุพงศ์อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับขอข่าวหน่อยครับเอ็มบัปเป้จะย้ายไหมครับซัมเมอร์นี้
คือถ้าถามตัวนักเตะกับเปเช่อะไม่ขายนักเตะก็พูดอยู่ว่ามีแผนอยู่ยาว
เขาบอกอยากทำโปรเจกต์ให้เป็นจริงก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ๆเออ แต่ปัญหาคือซีดานเนี่ยเอาจริงมากๆตามข่าวนะคือให้เป็นเบอร์หนึ่งอะ
เอาจริงมาก ตอนนี้คือเบอร์หนึ่งเลยครับ
เป้าหมายอันดับหนึ่งพร้อมสู้ทุกราคามั้งผมว่านะ
ใช่ใช่ ครับผมว่าถูกราคา
อืม
เดี๋ยวรอดูกันเพราะว่าพอมันมีข่าวกับเรอัลมาดริดเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
ใช่เราไม่สามารถพูดได้ว่าทุกวันเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้หมดอะ
ใช่แล้วคุณต้องอย่าลืมว่า เอ็มบัปเป้เนี่ยโอเคตอนนี้ happy กับทีมแต่ว่าถ้าเคยเห็นรูปตอนเด็กอ่ะเขาคือแฟนบอลเรอัลมาดริดคนหนึ่งนะฮะ
อืม ใช่
ก็ไม่แน่เหมือนกัน
แฟนบอลโรนัลโด
แฟนบอลโรนัลโดนะฮะ
เออ
คุณโชคชัยพรหมดวงนะบอกว่าฟังทุกวันครับได้รับข่าวเยอะดี
ครับ
ขอบคุณนะครับคุณภูสิทธิ์บอกว่าอังกฤษฟอร์มแชมป์ชัดๆสร้างกันอย่างต่อเนื่องน่าจะมีลุ้นไหมครับชุดนี้เอาใจช่วยแต่ไปไม่ถึงฝั่งฝันสักที
อืม ฮะ ครับ ฮะกลายเป็นว่ามันจัดได้2ชุดเลยนะ
ใช่ครับ
อังกฤษชุดเนี้ย
ตัวดี
ดีๆได้2ชุดเลยอ่ะ
ตอนนี้เดอะซันเขาจัดแบบ23ตัวที่จะไปเล่น
อืม
รอบสุดท้ายแล้วคือเขามั่นใจว่าเข้ารอบแล้วอ่ะ
เออคือฝั่งซ้ายเนี่ยมีจาดอนซานโช
ครับ
มีมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าก็แน่นอนแฮร์รี่เคนจอง
ใช่ ใช่
นะฝั่งขวาก็
อาจจะมีคาร์ลวิลสันมาช่วยอะไรก็ว่าไป
ฝั่งขวาก็ราฮีมสเตอร์ลิง
ครับ
แล้วก็มีตัวอื่นๆอีกเพียบเลย
ใช่
นะ
น่าสนใจแล้วมีเด็ก
โอดอยอีก
ที่ยังไม่ได้โอกาสด้วยอย่างเดอะซันบอกเดี๋ยวจะมีรีเนลสันขึ้นมาติดปีหน้า
เออ
วานวิสซาก้าอาจจะมาเติมแบ็คขวา
ครับ กองกลางเงี้ยเดแคนไรท์
โอ้นี่มาดี
นะ เอริกไดเออร์ที่มันเจ็บไป
ดี รอสบัคลีย์ก็ฟอร์มดีทีมชาติอังกฤษ
เออ
หลายๆคนน่าสนใจ
เพียบทีมอนาคตแบบโอ้โหข้างหน้าใช้ได้อีกยาว
ครับ ดีตัวเลือกเยอะทุกตำแหน่งเลยนะครับตอนนี้
ตอนนี้เนี่ยชาติแต่ละชาติในยุโรปเปลี่ยนแบบสายเลือดใหม่มากันหมดแล้ว
เปลี่ยนถ่ายเป็นเทรนด์ต้องมีดาวรุ่งขึ้นมานะครับ
อย่างอังกฤษนี่ก็เดินโมเดลนี้มาตลอดเซาเกตก็ยอมรับว่าเอาตามป๋า
ใช่ครับ ครับ
ดูตามเสื้อเล็ก แต่มันเอามาใช้กับทีมชาติ <laughs> แปลก
แต่ก็ดีนะถือว่าผลงานตอบโจทย์อยู่ทีมชาติอังกฤษตอนนี้นะครับ
ครับ อังกฤษอิตาลีเยอรมนี มาหมดแล้วโมเดลนี้หมดแล้ว
ใช่ ทีมชาติอิตาลีเนี่ยถ้าดู11ตัวจริงตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวที่เราคุ้นเคยเท่าไหร่นอกจากโบนุชชีกับคิลินี่เนี่ยที่เหลือจะเป็นนักเตะหน้าใหม่
อืม ครับ ใช่กองหลังมันหายาก
ใช่
อิตาลีกองหลังดีๆยังขึ้นมาไม่ได้
ยังน้อยยังน้อยยังน้อยใช่
ลูกานี่ก็ยังไม่ถึงขั้นแบบมาแทนที่ได้เลย
ถูกต้องครับ
นะ
คุณชูชาตินะครับบอกว่าฮีโร่ตลอดกาลก็เป็นภาพเจอราร์ดนะครับปี 2005 2015 แล้วก็
ครับ
2019
ฮะ
ที่ยิงประตูชัยใส่มิลานนั่นเองนะครับ
ครับ
คุณชาติสิริดีแย้มนะครับเอาเรื่องคุณกุยกับเด็กฝึกงานมะคุณกุยอยู่ดีไม่ว่าดีปากพาจนเกือบเป็นเดอะกุยเอ็นเกม
ครับ
เป็นยังไงฮะ อันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลจริง
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะแล้วผมก็ไม่เกี่ยวด้วยนะครับคุณจารุวรรณนะครับส่งสติกเกอร์รูปหัวใจมานะครับส่วนของคุณต้อมโมเรโน่เนี่ยขออนุญาตไม่อ่านนะครับ
ครับผมนะ
เอาแบบสร้างสรรค์ดีกว่านะ แล้วก็ ยอดแชร์นะครับคุณสมบูรณ์เอี่ยมสะอาดคุณภูสิทธิ์แล้วก็เพจเจ็บทีนะครับคุณพระสุชาติคุณโชคชัยพรหมดวงนี่เป็นการแชร์ครั้งแรกของคุณโชคชัยหรือเปล่าครับ
เหมือนผมเคยเห็นแล้วนะ
เคยเห็นแล้วใช่ไหมงั้นขอบคุณมากเลยนะครับ
อืม ครับ
พี่โน้ตอันฟิลโรสนี่3แชร์นะครับขอบคุณครับคุณจงรักคุณชาติสิริดีแย้มคุณกรวิทย์คุณเอกรัตน์นาอุดมขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ครับผมนะฮะยอดเราก็คงที่
คงที่
แต่ถ้าได้เยอะกว่านี้ก็โอเค
อยาก มันมีช่วงที่ดีนะแต่ว่าช่วงนี้ทำไม drop ไป
ต้องหาเรื่องไหมต้องหาเรื่องให้มันเพิ่มยอดไหม
หาเรื่อง ครับต้องหาเรื่องหน่อย
นะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งนี้ไปถึง 5K แล้วนะฮะ
ช่วงนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าบอลหยุดด้วยแหละเป็นทีมชาตินะครับยังไม่มีเรื่องให้คุยแต่ผมว่าปลายปลายฤดูกาลเนี่ยน่าจะกลับมาเพิ่มมากขึ้น
อาจจะเบรกทีมชาติด้วยใช่ใช่ คึกคักคึกคักสังเกตว่าวันหลังจากที่มีเกมสนุกสนุกเกมสำคัญสำคัญเนี่ยส่วนใหญ่ยอดจะดี
ครับ ฮะ
ครับ
นะแก๊งที่แอบดูของเราอยู่ก็จะโผล่มา
โผล่มาใช่ใช่วันที่แมนยูชนะฟอร์มสวยๆเจอปารีสแซงต์แชร์กแมนก็ดี
ฮะ เออ ครับผม
วันที่ลิเวอร์พูลฟอร์มสวยๆก็จะดี
ฮะหรือว่าวันไหนมีการเปลี่ยนแปลงในตารางคะแนนก็จะดี
ก็จะดีครับผม
นะก็จะมาเยอะวันนี้ครบถ้วนแล้วสำหรับ
ครับ
Morningtalk ของเรานะครับอย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ